พื่อนส่วนมากรอว่าไม่มีดั้งอะไรประมาณนี้ ถ้าแบบไปเสริมดั้งน่าจะสวยขึ้นดูดีขึ้น
มาเพิ่มความมั่นใจใช่ไหมอ่ะ
ใช่ เห็นใน TikTok แล้วก็ในเฟซรีวิวเยอะ เขาบอกว่าไม่ค่อยเจ็บ อธิบายได้แบบละเอียดมาก ทุกอย่าง จมูกโครงสร้างอะไรเอ่ยคือแบบหนูเข้าใจหมดเลยทั้งนี้ก่อนนั้นหนูแบบไม่เคยศึกษามาก่อนว่าทำจมูกมันแบบต้องยังไงบ้างเงี้ย
หมอจะปูพื้นฐานก่อนเนาะว่าการศัลยกรรมเสริมจมูกเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ต้องวางแผนใช่ไหม
ใช่ค่ะ1 ชั่วโมงมั้ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยเนาะให้เรารู้จักโครงสร้างของตัวเองใช่ไหม
ใช่ ก็โอเคค่ะ ก็แบบว่าไม่พุ่งเกินไปไม่อะไรเกินไปก็คือปกติ ในทรงที่แบบเราอยากมีดั้งอะไรประมาณนี้ก็คือแบบได้เลย
อยากให้ดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมให้มันเข้ากับตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เจ็บไหมเมื่อกี้
นิดนึง เจ็บยาชานิดเดียวตั้งแต่นั้นก็คือแบบไม่รู้สึกอะไรเลยดีหมอเขาคือแบบคอยพูดคอยคุยตลอดว่าเออทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะถึงขั้นตอนนี้นะอย่างเงี้ยรู้สึกแบบไม่กลัวใช่
นิดเดียว ให้เราแบบไม่กังวลใช่ไหม
ใช่ พี่เขาคอยคุยตลอด
สบายสบายใช่ไหม
สบาย ตรงจมูกกับตรงปากมันจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ฉีดยาชาจมูกไม่ค่อยเจ็บหรอ
ใช่สำหรับหนูไม่ค่อยเจ็บสองละกัน
สอง
สองเหมือนยุงกัด
มันยุ่งกัด
ใช่
หมอมือเบาไหม
เบาโอเคมีดั้งแล้ว
เห็นความชัดของจมูกขึ้นมาแล้วเนาะ
ใช่คือดั้งเขาแบบได้
พอดีกับใบหน้าเนาะ
พอดี
ไม่ได้สูงโด่งเกิน
ไม่ได้สูงมากเกินไป
ก็ยังดูเป็นธรรมชาติเข้ากับใบหน้าอยู่
ใช่ ใช่